ป๊อปฮันอะอย่างมีมเลยพี่เล่นกัน3คนแต่ขำมากเล่นยันตี 3เลย <laughs> วันนี้อยากให้เล่าเรื่องอะไรกันไหม เล่าเรื่องได้นะหรืออยากให้เล่นเกมอื่นก็ได้นะ request ผมได้นะ โอเคเขานกไปแล้ว โอเคเขาไม่ปลดเป็นหนึ่งด้วยโอ้โหไม่โดนหลอก โอเคกูโดนหลอก โอเคเขาไม่โดนหลอกแต่ผมโดนหลอกว่ะ อ้อแย่ โลกเกิน โอเคบล็อกเหมือนกันนะครับผม อุ้ยโอ้เกือบ โอ้โหเขายังตีก่อแตกได้ว่ะ ประมาทเกินไปนะ บอกไปหนึ่งไปเลย นกพอดีอีกโคตรซวยนะ โอเค โอ้กดเร็วมากเหมือนกันนะกดเคาน์เตอร์เร็วมากเลยนะเพราะว่าผมจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้ละ ช่วงนี้ผมเจอแต่คนกดเคาน์เตอร์เร็วนะ อ่ะ โอเคก็เปิด5นะ แย่ละ สู้ยากจัง โอ้พลาดอ่ะเมื่อกี้ผมจะต้องแทงให้ครบเซตไปเลยถ้าไม่เป็นไรเรารอเขาติดเด้งอะนะ เดี๋ยวจังหวะ2เล่นต่อเผื่อยังไหว ออกนะเมื่อคืนหลับคา Live พี่ชอน หญิงเอ้ยหญิงดีแล้วหลับคา Live อ่ะพี่ได้ชั่วโมงดูพี่เห็นแล้วว่าหนูลงอะไรนะทดลองตัดต่ออะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวไปส่องให้นะ นกปะเนี่ยอ๋อยังไม่มีนกโอเคสวยอยู่นะ วันที่พี่เตอร์ไม่อยู่อ่ะหญิงไม่งั้นเดี๋ยวเล่นกับพี่เตอร์ให้นะ ขอบคุณมากเลยนะหญิงเมื่อวานเนี้ยเรียกทำไมเรียกหญิงวะต้องเรียกวันนี้ดิขอบคุณมากนะวันนี้ที่เมื่อวานช่วยกดไอ้ดูไว้แล้วก็ค้างไว้ตอนคืนอ่ะเมื่อคืนนี้ตอนป๊อปฮันอ่ะวันนี้คือแบบอย่างมีมอ่ะพี่เตอร์กรีดร้องชอนกรีดร้องพี่ศูนย์ <laughs> นายกระพุนไฟนะดาบเทวะฉลองในเกมไงเฮ้ยในเกมมีเล็กฉลองวะพี่อาร์ถามจริง ในเกมมีเล็กฉลองวะพี่ เฮ้ยแมงกะพรุนไฟกิวพี่ด้วยดิ แปลกๆว่ะทำไมเขาเดินใส่เราขนาดนั้นเปิด5โอเคเขาเปิด5เหมือนกันนะตามคาดนะ โอ้ยแย่ อุ้ยเขาโดดออกเลยโอ้โหออกไม่ทัน ผมเมื่อกี้นึกว่าพุ่งใส่นะเขาตกลงเขาใช้ไอ้ passive จาก skill R5 นะในการพุ่งเข้าใส่นะพลาดแล้วเขายังมีนกอยู่ด้วยกูยาวกูยาว ไม่เหลืออะไรแล้วอย่ามาตอแหล 5ตรัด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  ตรัด เขาปลดไปหนึ่งนะ ปลดไปหนึ่งส่วนนะ แตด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  ลอยขึ้นไปปั่นหนีดิกิเตนายโย เขาตามตึงตึงเข้าไปออกมานกเรียบร้อยโดนนกแดกหัวนกยุ่มหัวแล้วก็บล็อก เขาเปิด5เราสวยมากครับเชฟ แต่ว่าไอ้นั่นผมขึ้นไม่ทันนะเขามี passive ตีผมอยู่นะ นั่นไงเห็นไหมเข้ามาแล้วแอะ แอะ ลองงัดดูเผื่อได้นะ ยังอีก โอเคไม่ได้ละ โอ้เฮีย ได้อยู่นะ ตรัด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  หนีโอ้ยนกจิกหัว ตึงไปเข้าไปบล็อกเรียบร้อยปลดมาหนึ่งแล้วหนีสิครับเชฟ เขาตามไปนะเหมือนเขามี5นะอ๋อ กูโดนนกจิกหัวอีกรอบแปลว่าเมื่อกี้นกจิกหัวกับ passive นะไม่เป็นไรมาลอย ลอยซะเชฟ passive กูทำงานดิโอ้โหทำงานแย่มากห่วย โอเคกูตาย ยังวะ5ไปเลย เอ้ยออกก่อน ย้อนหนึ่งเรียบร้อย damage เราถึงนะ damage ไม่ถึงเราตัวแตกนะเกมนี้ ไปต่อนะครับผม กดอะไรกำลังจะเล่น Call of ไม่ใช่สายเที่ยวไง เสียงดังมาก ไปต่อนะ เหนียนฟง เฮ้ยดังขนาดนั้นเลยเหรอ ให้เบาลงให้ไหม ตอน BR ไงเล่นฟรีคอม BR ไงเล่นฟรีเอาหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องลองบ้างแล้ว
หันไปขนาดนั้นไม่ดังก็บ้าละ
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
อืม
เขาเรียกใช้นกก่อนนะ หนีดิกิเต้นายโย เปิด5เลยนะ โคตรดุ ยอมให้เขาปลดผนึกไป โอเคแล้วปลดผนึกสวน เตะ โล่ไว้ก่อนการเขานกนะ แต่เดี๋ยวเขาก็นกได้ละ ไม่ทันออกโดนนก เมื่อกี้ผมรีบบล็อกเกินไปนะผมไม่ได้นับเวลานกนะ40 40 30 35โอเคนกเขา35ปลดผนึกขึ้นละ อุ้ยโอ้โหงานไม่ขึ้น พลาดละออกเลยออกเลยออกเลยไม่เหลือสกินก passive เมื่อกี้นก passive นะฮะไม่เป็นไรนะเขามี5นะ ตึงเข้าไปเลย เข้าพี่บอกไปหนึ่งเลยนะเข้าไปบล็อก โอเคเขาเปิด5นะตามคิด เดี๋ยวเขาแทงผมได้ฟรีอยู่ละ โอเคปมหนึ่งมาเลยเขายังไม่มีนกตอนนี้เขามีละ เนี่ยเขานกเขาตกพื้นนะจริงๆเมื่อกี้ไม่ควรตกพื้นเลยนะผมกิ้งออกทันโอเคเขายังก่อแตกอยู่นะผมเข้าไปไม่ทันนะไม่เป็นไร เข้าไปผมหนึ่งก่อนนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยหลุดเถอะตีธรรมดาหนักขนาดนี้ โอเค โอเค ถ้าจะทำกันขนาดนี้นะ นี่ไง โอเคชนะนะไปต่อฮะชื่อแบบวันเดียวมาขึ้นเจ้าดาราคนนี้คมจัดเลยพี่ใช่คมมากคมมาก เล่นประมาทช็อตเดียวโดน 70% อ่ะ สุดจริง แรงด้วยคมด้วยเล่นแบบเป๊ะจัด ไปเรื่อยๆ เขาจะเปิดเราแบบไหนอ่ะน่าจะเอานกจิกหัวนะคนนี้ โอเคยัง บล็อกไปก่อนกันเหนียวงานเขาขึ้น ตีธรรมดา5ออก โอเค นกจิกหัวเขาเปิด5ไหมยังไม่เปิด5ทุบไม่โดนฮัลโหลอะไรวะนั่นอ่ะกูเห็นนะ โอเคไปนะพอก่อน เขาจะปลดเป็นหนึ่งได้นะ อ่ะปลดเป็นหนึ่งแล้ว โอเคเราเล่นเลย ไม่มีอะไรจ่ายแล้วนะ อุ้ยกำหรือคอมโบ อุ้ยยังไม่หลุดโอเคได้ผมพูดคอมโบแบบเก่าก่อนนะ ปัดแล้วก็5นะโอเคกิ้งออก <laughs> ทีสปอตเต็ด โอเคบล็อกครับกันเหนียวเขาก็บล็อกเหมือนกันนะ โอเคเขาดาบชนใส่ อุ้ยลอยไม่ทันผมหนึ่งมาเลย โอเคน่าชนะแล้วนะฮะ โอ้ยังไม่ชนะนะผมปิด damage ไม่ได้คำนวณ damage พลาดนะ วันรีพับลิกเมืองไทยเหรอ คนนี้ไม่เที่ยวไทยโอเค ใจเย็นนะเบล โอเคบล็อกทันนะครับผมเขาเปิดเป็น5นะผมไม่สนนะ โอ้บันไลแล้วเขาแทงผมได้ละ ปิด damage ไม่ทันนะ เสียดายเสียดายผมงัดนี่น่าจะปิด damage ได้เลยนะผมจะลองงัดไปเลยนะเพื่อปิดได้เลยนะ ปิดได้เลย โอเคไปต่อครับเฮ้ยเสียงอย่างนี้นี่มันคนไม่กดอยู่14อยู่พ้น มุซาชิเหมือนเดิมนะ ตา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 อุ้ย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 เปิดห้ามาแบบดูๆเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วเขามีพุ่งอ้า บอมหนึ่งไปเลยเขามีบอมหนึ่งกันปึ้งเรียบร้อย ลอยแปะ อุ้ยเขาลงพื้นนะแย่ ออกเลยถ้าเขาลงถึงพื้นแล้วเราต้องออกเลยนะฮะว่าเราทำอะไรไม่ได้นะ ผมตอนนี้ผมโดน stack ดาบบนหัว2 stack นะครับผมหายไปแล้วถ้าเมื่อกี้ยังขึ้น2 stack อยู่เขาจะตีผมฟรี3ทีนะซึ่งไม่ดีเลย โอเคเขายืนนิ่งไปแล้วงั้นผมจะประมาทใส่เขานะ ประมาท ลอยขึ้นไปเตะซ้ำตีธรรมดา เอ้าเฮ้ยไม่ทันอ้าวโดนนกจิกหัว เขามีผมหนึ่งอยู่นะโอเคออกเขามีพุ่งโอเคเขาพุ่งไม่ทันเขามี5แล้วนะถ้าเกิดเขา5เข้ามาคือผมโดนละผมขัดขืนไม่ได้นั่นไงขัดขืนไม่ได้ เละ ขัดขืนไม่ได้ฮะ ยังไม่ค่อยเป๊ะนะคนนี้ เขายังมีนกอยู่นะ ยังไม่ใช้ไม่เป็นไร เราก็ฟูลคอมโบใส่เขาไปนะฮะเมื่อกี้เขาเพิ่งปลดไปหนึ่งไปนะ โอเคโดนนกจิกนะนกจากพาสซีฟนะครับผมปลดไปหนึ่งส่วนเลยนะแล้วผมก็บล็อกนะกันนกเขา โอเคเขายังไม่ลอยนะ โอ้ไม่ทันครับเขาพุ่งเข้ามาก่อนนะเมื่อกี้เก่าจะงัดเขานะเพื่อเขาลอยนะแต่เขาดันพุ่งเข้ามาทันก่อนนะ โอเคนะเราจะสวนเข้าไปนะ ไม่ทันนะครับผมเกาะแตกก่อนนะ ลอยเตะซ้ำครับสูงๆแล้วเปิด5ชนะละ ไปต่อครับผม เจอพี่ไล่บี้เลย แล้วก็ยัด skill ใส่ไม่ให้ได้เดินฮะโอเคผมรู้แล้วเจอพี่ไล่บี้เลยฮะ แล้วก็ยัด skill ใส่โอ้ใช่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 เอ้ยเจอมดเอ็กนะเพื่อนเรานั่นเอง เพื่อนสุดที่รักยิ่ง เอาวะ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 อันนี้คือคนดูนะอันนี้คือคนดูช่องเรานะเขาจะรู้ trick เราหมดแล้วนะ โอเค โอเคเขาแทงเลยนะ โอเคยอมโดนไปผมบล็อกทัน เขายังมีนกอยู่นะแต่เขาไม่ปลดโอเคได้ละ โอเคเขาไม่ถึงนะ เขายังมีปาดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเขาอาจจะเล่นในระยะเขานะเขาน่ารอเดินระยะเขาก่อน โอ้เขาไม่เดินเข้ามานะเขาหลอกผมนะนี่สวยนะ ผมก็ไม่มีอะไรจ่ายเขานะผมก็จะเดินหลอกเขาไปเรื่อยๆดูว่าเขาจะเข้าระยะตอนไหนนะ ก <laughs> ลายเป็นเกมลองเชิงกันละ โอเคเขา5นะ ผมโดน2 stack ดาบนะเขาจะตีธรรมดาผมติด stun รัวๆเลยนะแล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วย โอเคโดนนกพอดีนะครับผมบล็อกไม่ทันนะเสียดายจัง โอ้เมื่อกี้กดบล็อกได้นะแต่ไม่ติดนะ เนี่ยเอาอีกแล้วไม่หลุดนะ ซวยจัดเลยดูดิ ยาวนะเละเทะ ได้อยู่ เขายังมีบทผนึกอยู่นะแต่ผมว่าผมต้องเสี่ยงแล้วถ้าผมไม่เสี่ยงคือมันจะไม่ชนะนะเกมนี้ ผมจะเสี่ยงไงนะสดเข้าไปเลยนะ เขาบทผนึกนะ โอเคบทผนึกสวนนะนกเขาจะขึ้นละ นกเขาขึ้นมาดี แย่นะ โอเคผมหลุดผมบล็อกเหมือนกันนะเขาน่าจะมี skill 5แล้วนะครับผม เขามี5แล้วจริงด้วยนะทำอะไรไม่ได้ครับหนีไม่ทันด้วยนะ passive เราเด้งครับเด้งไม่สวยด้วยเฮ้ยโอ้โหโอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้แย่นะ โอ้แย่ครับเมื่อกี้ผมจะต้องตึงเขาเลยนะผมไม่ตึงนะผมประมาทเกินไป โอเคต้องปลดไปหนึ่งวันเลยนะ น่าจะได้อยู่นะโอเคชนะอยู่นะครับผมไปต่อนะ ผมพลาดเป็น จบที่ 10-0 นะโอ้โห อุจิฮะซาสึเกะนะครับผม S1 เหมือนกันนะตระกูลอุจิฮะทั้งตระกูลเลยนะ เจ้าปัตตภีนะครับผมก็การันตีได้เลยว่าแรงนรกแตกนะ ก็เกมนี้ก็ไม่ต้องหวังชัยชนะเท่าไหร่นะแต่ก็สู้เต็มที่นะ เขาบ้องเหมือนกันนะงั้นผมเปิดก่อน เขานกไป นกจริงด้วย เขาเปิด5นะ ตอนนี้เขายังเหลือปลดผนึกอยู่นะครับผมทำอะไรเขาไม่ได้นะต้องหนีก่อนนะ โอเคทำอะไรไม่ได้ฮะ โอเคเขาบล็อกเหมือนกันนะ โอเคบล็อกหนึ่ง งัดเข้าไปเลยนะที่จริงเมื่อกี้ผมควรงัดเขาเต็มข้อนะเขาจะเกาะแตกพอดีนะ โอเคใส่เต็มข้อเข้าไปเลย โอเคนกตอดนะไม่เป็นไร ออกครับออกไม่ทันนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ กิ้งนะ โอเคบล็อกเขาบล็อกเหมือนกันนะเขามี5เล่นแล้วนะผมแย่ละ ปลดไปหนึ่งไปเลยนะ อย่าไปเสียดายนะ ถ้าเสียดายเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ชีวิตนะ เจอคนแรงสุดขีดเนี่ยโอเคออกเลยฮะเราจ่ายหมดแล้วนะ ถ้าเราเข้าไปเขาก็มีนกนะแต่เขาก็ปลดไปหนึ่งได้นะเห็นไหมนก ต้องบล็อกนะบล็อกไม่ทันละเราลอย โอเคเขาเปิด5นะครับผม ถ้า5เขาหมดทันมันจะงัดนะ ไม่ทันนะ โอเคผมเปิดนี่เปิดไปหนึ่งส่วนนะเขาลอยนะ งัดไปก่อนนะกันนกเขานะ ออกครับ skill หมดแล้วนะที่ผมใส่เขาไป4เซตแล้วนะเขายังไม่ตายเลยนะโคตรหนาเลยว่ะ โอเคแย่นะผมหนึ่งไปเลยอย่าไปเสียดาย เปิด5นะ ผมไม่เสี่ยงกับการปั่นนะ อุ้ยผมโหบล็อกไม่ทันพลาดผมพลาดอันนี้ผมพลาดเอง งั้นชนะแล้วนะ โอเคชนะแล้วครับชนะราชันนะ เรียบร้อยราชันเจ้าปัตตภีนะฮะผมก็ชนะไปนะ ไปต่อนะ 3-0 อะไรช่องเราวันนี้นะทำไมไม่ได้ไปเขาดาวกันครับฮะพี่สุกิเทพซ่าทำไมวันนี้ไม่ไปเขาดาวเขาดาวที่บ้านหรือว่าอยู่ที่เขาดาวแล้วแต่แวะมาเยี่ยมครับแบบ last night อย่าง last night เขามาเยี่ยม โอเคใส่1เซตออกหมด โดนเสียบเป็นกุ้งสด โอ้ยแอร์คอมโบสวยจัด อุ้ยสวยสวย เอาเขาไม่ปลดมาหนึ่งเหรอ เขามีนกนะ เนี่ยนกจริงนะ ตอนนี้เขาเสียนกกันนะ30วิเจอกัน ตอน8วินะแล้วก็ปลดหนึ่งเขาจะขึ้นแล้วด้วย แย่นะ ทำไมพี่มดเอ็กอึดจังวะพี่โคตรอึดเลยนะจากใจ โอ้แย่8วินะ โยน1ไว้แล้วออกนะโอ้นกมาพอดีโอ้เขาเปิด5นะโลขึ้นไหมโลขึ้นไหมโล1วิโล1วิ โอเคกูเป็นไทย อ้าติดบล็อก เชียกูน่าจะรอ2ขึ้นแล้วก็ผนึกเข้าไป ไม่น่าซาเลย กูไปซาใส่เขา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดจังโหดจังพี่ครับพี่โหดมากเลย อันนี้กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่โอ้ยนกจิกหัว โอ้ยโอ้โหกูโดนจิกหัว2ที่ติดเลยโอ้ รอย ชนะนะ ไปต่อครับ โอ้โหพี่มดเอ็กผมโดนนกโอ้โหนกจิกจิก เล่นครั้งล่าสุด5เดือนเดือน5เดือน5อ๋อเดือน ใช้ formation นะไป เงี้ยฟงนะ สวัสดีคนดู13คนด้วยครับผมโอ้อยู่กับผมจริงนะเนี่ยปีใหม่ไม่ฉลองที่ไหนหรอไอ้น็อตปีใหม่ไม่ไปไหนหรอ เขาจะเปิด5ไหมเขาเปิด5นะเราบล็อกไปเขาเสียบเรา กิ้งออกตึงเขา โยนใส่รอกิ้งขึ้นอีกทีโอเคนกปักหัว พุ่งเข้าไป ออกไม่ทันไม่เป็นไรปมหนึ่งไปเลย เรามีแสกบนหัว2ทีนะเราจะไม่ยอมให้เขาได้ตีฟรีนะถ้าเขาตีฟรีโอ้แย่ไอ้นั่นหมดก่อน โอเคปมหนึ่งนะผมพลาดรู้อยู่แล้วเขามีปมหนึ่งแต่ผมไม่ยอมออกนะอันนี้ผมโลภเกินไป คนโลภก็ต้องโดนอย่างเงี้ยแหละนะ เรียบร้อยอันนี้เขาโลภนะเขาโลภ damage เกินไปนะเขาเลยโดนเราสวนนะ บอกไปหนึ่งมาเลย ผมไวเกินไปว่ะพลาดละออกครับออกโอเคเขาป่าผิดด้านนะ เขาจะเปิด5ไหมรอดูนะผมว่าเขาจะเปิด5นะ เชื่อน่ากลัวชิปโอเคเขาเปิด5ครับตามคาดนะ แทงเราไปเรียบร้อยแล้วนะ เขามีนกนะเขามีบอลหนึ่งด้วยโอเคอันนี้ผมยอมโดนนะผมไม่ได้กิ้งออกนะ ไม่เป็นไรฮะโดนไปนะเขาโลภอีกแล้วนะนี่เขาเล่นโลภมากเลยนะถ้าเกิดผมปลดไปหนึ่งได้คือเขาโดนนะ เนี่ยเขาโลภอ่ะ แต่ผมโดนนกได้นะ แย่นะเกาะแตกผมพลาดนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร40วิ40วินกเข้ามานะ โอ้แย่ โอ้โหโดนเคาน์เตอร์นะ หลุดเถอะหลุดเถอะหลุดจ้าหลุดหลุดเถอะโอเคหลุดครับ อยู่บ้านสาวอี พี่น็อตอยู่บ้านสาวเบฟ โอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรจ่ายนะ นกธรรมดาไม่กลัว ต้องนกศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแล้วโอ้เขาเปิด5เลยนะ กูใส่เลยแล้วกัน skill 5กลัวที่ไหนกันวะไม่น่าอ๋อจะเป็นอุจิฮะอีกแล้วนะ ทาชินะ ก็เหมือนเดิมเราชนะเขาไปรอบหนึ่งดังนั้นรอบนี้เขาจะไม่ประมาทเรานะเขาจะเอาแบบกระทืบเรายับนะ เนี่ยเขายืนมองละเขาเริ่มละเขาเริ่มเชิงละเขาเริ่มเชิงหนาเขาจะนกลงหัวเราก่อนนะได้นะ อย่างนะ เขาออกนะ เขาจะนกลงหัวเราก็ได้อ่ะกูเข้าไปเลยโอเค โอเค ทำอะไรไม่ได้วะหมด skill แล้ว โอเคเขางะใส่ โอเคเขาเปิด5นะ ทำอะไรไม่ได้ครับ หนีไม่ได้ด้วย ปัญหาคือเขายังไม่ เขานกไปแล้วนะ ทำไงดีเขายังไม่เสียนั่นเลยใช่เขายังไม่เสียอะไรเลย ผมเดินเรื่อยๆนะเขายังมีปมผนึกอยู่นะ ค่อนข้างแย่สำหรับผมนะ โอเค เขาเป็นราชันนะเนี่ยโหหนาหนามาก ผมใส่เขา1เซตแล้วนะ ยังไม่ค่อยลดไม่เป็นไร โอเคปลดหนึ่งมาเลย นก ปล่อยเข้าไปครับ โอเคเขาเปิด5นะผมมองทันนะเมื่อกี้ เลยรอดไปนะครับผม โอเคตึงเขาออกไม่ทันนะอุ้ยผมนึกว่ากิ้งขึ้นแล้วพลาดพลาดเรียบร้อยโดนครับ พลาดช็อตเดียวนะอันนี้คือพลาดช็อตเดียวนะช็อตเดียวคือตายนะเนี่ย โอเคยังได้อยู่ ผมยังมี passive ให้เล่นอยู่นะแต่ตอนนี้ผมไม่มีอะไรจ่ายนะเขายังมีนกอยู่ด้วยนะเขานกลงหัวผมได้นะ ก็ต้องยอมโดนไปนะ เอาปมหนึ่งมาเลย ต้องจ่ายเขาบ้างนะถ้าผมไม่เล่นแบบไม่จ่าย skill เลยมันจะทำ damage อะไรไม่ได้เลยนะ ออกครับ โอเคเข้ามาซ้ำนะเข้าไปออกมาโอเคเขาไม่จ่ายอะไรเลยไม่เป็นไรนะยังมี passive เล่นอยู่อ่ะเขาเปิด5ตามเราคิดเหมือนเดิมนะแทง โอ้โหไม่ทันครับ passive ผมเด้งแล้วแย่ละโอเคแพ้นะแพ้เลยแพ้เลยแพ้เลยแพ้ละ ไม่น่าได้ลงพื้นนะถ้าลงพื้นทันอาจจะมีโอกาสแก้ตัวนะไม่ทัน โอ้โดนนกตอด 5,000 นะ นกตอด 5,400 นะเสียดายเสียดายเสียดาย แรงไปนิดนึง แต่ก็พลาดด้วยแหละ ตามนโยบายเดิมของเรานะ damage ต่างไม่ใช่ข้ออ้างเว้ยถ้าฝีมือมากพอมันชดเชยได้ เชีย เขาแก้แค้นเราแล้วว่ะ อ้าย